สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันแม่หมอโหรใจบุญกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ใครที่เกิดราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกเนี่ยลองเข้ามาเช็คดวงดูนะคะ ว่าดวงคุณจะเป็นเช่นไร ดูดวงดูไว้เป็นความบันเทิงไม่ต้องจริงจังหรือซีเรียสนะคะ เน้นทำนายภาพรวมไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ หรือท่านใดต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาที่ ID Line Nunyuwadee ได้นะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ต้องบอกว่า ช่วงนี้นะคะ คุณต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ ระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่งนะคะ หรือระวังในเรื่องของการมีปากเสียงกับคนรอบข้าง มีปากเสียงกับคนใกล้ตัวนะคะ อารมณ์ค่อนข้างร้อน อารมณ์หุนหันพลันแล่นมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ดวงบอกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะไปผูกพันในเรื่องของลูกกับหลานท่านใดที่มีลูกมีหลานเป็นช่วงที่มีเวลาให้ลูกกับหลานมากขึ้น ถามสารทุกข์สุขดิบเขามากขึ้น เป็นห่วงเป็นใยลูกหลานมากขึ้นนะคะ หรือจะแปลว่าคุณมีโอกาสได้ลูกน้องได้บริวารใหม่ๆเข้ามานะคะ เป็นที่รักใคร่ของลูกน้องบริวาร หรือเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะ ได้รับความรักจากบุตรบริวารได้รับความรักจากลูกจากหลานเป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะ ชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ คุณถ้าพูดถึงในเรื่องของสุขภาพ มีโอกาสเจ็บป่วยเกี่ยวกับระบบน้ำในหูไม่เท่ากันฝีหนองน้ำเหลืองมดลูกเต้านมนะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าพูดในเรื่องของงานนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ ของคุณไปอยู่ในราศีสิงห์นะคะ ตอนนี้ดาวเจ้าเรือนการงานไปอยู่ในราศีสิงห์นะ แล้วก็ เรื่องงานเนี่ยนะคะไปอยู่ในภพอริด้วยนะคะ ไปสถิตอยู่ในราศีเมษอยู่ในภพอริก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาทางการงาน เดือดร้อนเรื่องงาน มีเรื่องให้คิดทางการงาน มีเรื่องให้เหนื่อยใจทางการงาน มีอุปสรรคบางอย่าง งานผิดพลาดนะคะ เกิดศัตรูในที่ทำงานนะคะ มันจะมีเหตุบางอย่างจัดฉากให้คุณต้องมีปัญหาทางการงาน ท้อแท้ทางการงาน เหนื่อยใจทางการงาน รู้สึกว่าไม่อยากทำงานตรงนี้แล้วนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้นะ มีโอกาสมีศัตรูเกิดขึ้นในที่ทำงาน โดนเขาเรียกว่าโดนเลื่อยขั้นเลื่อนตำแหน่ง โดนเลื่อยขาเก้าอี้อย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นช่วงที่ทำอะไรเรื่องงานเนี่ยไม่ค่อยราบรื่น มีแต่ปัญหา มีแต่อุปสรรค นะคะ ต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลาในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ และดวงยังบอกอีกว่าคุณมีโอกาสมีงานคู่ขนาน เกิดงานพิเศษ งานเสริมนะคะ หรือมันมีงานหลายอย่างทำในคราเดียวกัน ท่านใดที่ทำงานประจำท่านมีโอกาสมีอาชีพเสริม มีธุรกิจส่วนตัว มีงานที่มันนอกเหนือจากงานประจำเกิดขึ้น เป็นในลักษณะนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะสำหรับชาวราศีพิจิก แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่านะคะช่วงนี้นะคะ ถ้าพูดในเรื่องของ เพื่อนนะคะ ดาวเพื่อนเนี่ยนะคะตอนนี้มันมีดาวเสาร์มันอยู่ในเรือนดาวเพื่อนฝูงนะคะก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้เหนื่อยใจกับเพื่อนกับฝูงคิดมากเรื่องเพื่อนเหนื่อยใจเรื่องเพื่อนเอาใจไปกังวลคิดมากเกี่ยวกับเพื่อนฝูงนะคะรวมไปถึงญาติพี่น้องบางคนก็มีโอกาสที่จะสร้างความวิตกกังวลให้กับตัวคุณได้นะคะ แล้วก็คุณมีโอกาสที่จะมีปัญหาหรือวิวาทะหรือมีปากเสียงเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนฝูงกับเพื่อนร่วมงานหรือกับญาติพี่น้องบางคนเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะ ดวงยังบอกอีกว่านะคะช่วงนี้นะคะถ้าพูดถึงเรื่องเงินนะคะดาวการเงินของคุณเนี่ยมันมีดาวจันทร์อยู่ในเรือนการเงิน นะคะดาวจันทร์ตอนนี้ก็ไป ดาวจันทร์นะคะก็ไปอยู่ในภพสุภะก็ต้องบอกว่ามีโอกาส มีโชคในเรื่องของการเงินหรือมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่เข้ามามีรายรับเพิ่มขึ้นมีช่องทางในเรื่องของการได้มาซึ่งรายรับเพิ่มเติมนะมีรายได้คู่ขนานมีรายได้พิเศษ มีโอกาสที่จะมีเหตุบางอย่างให้คุณ ดำเนินการเกี่ยวกับเงินแล้วมันได้เงินตามที่คิดที่หวังมีคนช่วยเรื่องของการเงินการทองมีคนอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินการทองเกิดขึ้นนะคะคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของเงินทองแต่ว่าดวงมันต้องได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาหรือจะแปลว่ามีรายรับเข้ามาเพิ่มขึ้นนะคะมีช่องทางหรือค้นพบช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับรายได้เข้ามาละกันมีหัวคิดมีไอเดียในเรื่องของการหาเงินเข้ามาได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะบวกกับดวงชะตานะคะที่มันโชว์มาด้วยเช่นกัน ถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภชาวราศีพิจิกนะคะโชคลาภของคุณเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสมีโชคจากเพศตรงข้ามมีโชคจากคู่ครองคนรักนะคะท่านใดที่มีคู่แล้วชอบเสี่ยงโชค เอาวันเกิดคู่พศเกิดคู่เดือนเกิดคู่อายุของคู่ครองคนรักไปเสี่ยงโชคดูนะคะเช่นเขาอายุ39ก็เอา3993ไปเสี่ยงดูนะคะหรือท่านใดที่ไม่มีคนรักไม่มีแฟนแต่ว่ามีคนคบหาอยู่เนี่ยก็ ลองเอาอายุของคนที่คุณคบหาดูใจอยู่ลองไปเสี่ยงโชคดูนะคะ หรือจะแปลอย่างหนึ่งว่าทิศทางความรักของชาวราศีพิจิก ถ้านี่มีคู่คุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากคู่ครองคนรักมีโอกาสเกิดกิจกรรมร่วมกันกับคนรักคนรักดูแลเอาใจใส่มากขึ้นเป็นห่วงเป็นใยคุณมากขึ้นนะคะรักกันมากขึ้นแนบแน่นแน่นแฟ้นกันมากขึ้นนะคะมีลาภผลบางอย่างจากคนรักเข้ามาด้วยเช่นกันคนรักนำความพึงพอใจบางอย่างมาให้กับคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็สำหรับคนโสดเนี่ยสำหรับทิศทางความรักคนโสดเนี่ยต้องบอกว่าคนโสดมีโอกาสที่จะเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมมีโอกาสมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาชอบมาจีบนะคะหรือได้ลาภผลบางอย่างจากเพศตรงข้ามด้วยเช่นกันนะคะเป็นช่วงที่เสน่ห์แรงเพศตรงข้ามเห็นแล้วก็คืออยากคบหา นะคะคุณมีโอกาสได้ลาภผลบางอย่างจากเพศตรงข้ามเช่นได้ของขวัญได้สิ่งที่มันมีค่าและมันประทับใจกับจิตใจของคุณนะคะเป็นในลักษณะนี้ด้วยเช่นกันนะสำหรับชาวราศีพิจิก ต่อมาดวงบอกว่าในด้านของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างแข็งข้อทำอะไรต้องยอมไม่เช่นนั้นมีปัญหาได้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่จ้องจับผิดเจ้านายจ้องจับผิดพ่อแม่จ้องจับผิดญาติพี่น้องบางคนจ้องจับผิดหรือ เป็นช่วงที่ ต้องอ่อนข้อให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ทำอะไรต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาจึงจะดีนะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกดวงบอกว่าคุณจะมีปัญหาหรือมีเรื่องให้เดือดร้อนเกี่ยวกับหลักทรัพย์เกิดขึ้นเช่นเดือดร้อนเกี่ยวกับบ้านรถร้านสำนักงานมีโอกาสโอนหลักทรัพย์จำนองหลักทรัพย์รีไฟแนนซ์เกิดขึ้นด้วยเช่นกันหรือจะแปลว่าซ่อมบ้านซ่อมรถครั้งใหญ่ มีเหตุให้ปรับปรุงบ้านปรับปรุงรถปรับปรุงร้านค้าปรับปรุงสำนักงานเกิดขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ ดวงยังบอกอีกว่านะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของ ท่านใดนะท่านใดที่ ในเรื่องของงานเนี่ยท่านใดที่ อยาก มองหาลู่ทางงานใหม่ๆหรือว่าอยากมีความก้าวหน้าเติบโตในงานที่ทำอยู่ต้องบอกว่าช่วงนี้คุณมีโอกาสได้ขั้นได้ตำแหน่งด้วยเกิดลาภผลบางอย่างทางการงานเกิดโชคเรื่องงาน นะคะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับครูอาจารย์งานเกี่ยวกับ แพทย์ นะคะสายครูบาอาจารย์สายองค์ความรู้ช่วงนี้คุณมีโอกาสมีความโชคดีเรื่องของงานตรงนี้มีโอกาสได้ลาภผลบางอย่างในเรื่องของตรงนี้เข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ ก็หลักๆแล้วเนี่ยนะคะดวงชะตาของชาวราศีพิจิกก็มีเพียงเท่านี้วันนี้ขอบคุณค่ะ